เสน สินรินทร์ สเตชัน ประสบกาสรอิกุญชรอันปลดปลงโทษทนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอตอทุกท่านนะครับ ก็เราได้สูญเสียนะครับบุคคลอันเป็นที่รัก นั่นก็คือบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับบ่าวต้นก็ไลฟ์สด นะได้ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายนะเจ็ดนาทีสิบสี่วินาทีนะครับที่มีการไลฟ์สดนะหลังจากนั้น นะก็มีอาการก็คืออาเจียนบนรถนะแล้วก็ หมดสติ นะก่อนที่จะหมดสติก็คือได้ไปปิดไลฟ์สดในในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ได้รับทราบข่าวต่อมา ว่า บ่าวต้น นะครับได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ในท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจนะของ บรรดาพี่น้องญาติมิตรนะและก็บุคคลที่ได้รู้จักนะแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าไม่ได้เป็นญาตินะก็เสมือนเป็นญาติเพราะว่าเราอยู่ ด้วยกันมานะครับอยู่ร่วมกันมาเห็นเรื่องราวต่างๆได้เข้าไปดูในคลิปใน ไลฟ์สดของบ่าวต้นนะครับที่ได้มีโอกาสเดินทาง ไปติดตามเรื่องราวมาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะที่บ้านกกอกตั้งแต่ ในช่วง ปีหกสาม เรื่องราวนะครับที่ ผมได้ มีโอกาสก็คือได้ ชวนบ่าวต้นก็คือพาบ่าวต้นนะครับ ก็เห็นว่าบ่าวต้นนี่ก็ มี มีความรู้นะครับก็คือในในการใช้สื่อ ครับในช่วงนั้นนะครับเราก็ได้ ร่วมงานด้วยกันแล้วก็ บ่าวต้นนะครับก็ได้เป็นผู้ดูแลศูนย์ดิจิทัลชุมชนของกระทรวง ไอ ซี ที ก็คือกระทรวง เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารก็จะเป็น กระทรวงในช่วงนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับซึ่งต่อมานะครับทางกระทรวงก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะซึ่งใช้ตัวย่อว่า ดี อี แล้วก็จะมีการอบรมนะจากผู้ดูแลศูนย์นะดูแลศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนจากทั่วประเทศนะครับก็ได้มีโอกาสได้เจอเจอได้รู้จักกันแล้วก็จะมีเครือข่ายของพี่น้องศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนทั่วประเทศแล้วก็ภารกิจหนึ่งนะครับภารกิจที่ ได้ออกไปให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดนะในตัวจังหวัดนะแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดก็ได้มีโอกาสโดยทางบ่าวต้นเองก็เป็นผู้ช่วยวิทยากรแล้วก็เป็นทั้งวิทยากรด้วยนะครับก็ได้มีการถ่ายทอดแล้วก็เก็บประสบการณ์ ต่างๆนะ จนต่อมานะบ่าวต้นก็ได้ไปทำงานก็คือเป็น ครูอัตราจ้างโรงเรียนหนึ่งนะซึ่งต่อมาก็ได้ ก็คือได้หมดสัญญาจ้างนะครับแล้วก็กลับมาบ้าน ซึ่งในช่วงนี้เองนะฮะก็จะเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดนะซึ่งบ่าวต้นก็มีความรับผิดชอบคือต้องดูแล แม่และดูแลยายนะซึ่งก็จะเดินทางไปไหนนะครับก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ประกอบกับ เป็นมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะผมได้มีโอกาสเดินไปชวนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ได้มีการ ฝึกฝนแล้วก็มีการทำยูทูบเบอร์แล้วก็มีโอกาสเดินทางนะไปที่กกอกไป ให้กำลังใจนะลุงป้าแล้วก็ บ่าวต้นก็ได้ทำคอนเทนต์นะครับต่อมาก็ได้ ไปปักหลักในช่วงตั้งแต่ในช่วงก็คือถือว่าเป็นช่วง แรกๆนะช่วงต้นๆนะในช่วงที่ทางกกอกเองยังไม่มีที่พักนะในตอนนั้นก็ที่พักยูทูบเบอร์ที่ไปทำคอนเทนต์ก็ จะไปพักอยู่ที่เตางอย ซึ่งต่อมานะครับ ทางยูทูบเบอร์นะก็มีการไปกางเต็นท์กางเต็นท์แรกๆนะก็จะเห็น หนุ่มหมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับหลังจากนั้นบ่าวต้นก็ไป กางเต็นท์นอนที่ตรงบริเวณลานมันนะที่ติดกับร้านป้าซอนะซึ่ง ในช่วงหนึ่งนะแล้วก็ต่อมาจนได้ มีกระท่อมไม้ไผ่นะซึ่งจากคุณ พอลลี่และก็ช่างตั้มนะที่ได้ สร้างขึ้นมาแล้วก็ พี่น้องยูทูบเบอร์ได้มีโอกาสนะไปพักอยู่ตรงนั้น นะซึ่งไปทำคอนเทนต์ติดตามเรื่องราวชีวิตนะครับของ ลุงพลป้าแตนได้มีการถ่ายทอดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ เห็นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง หลักๆแล้วนะครับบ่าวต้นก็มีความเป็นตัวเองสูงนะครับก็คือมีความมั่นใจในตัวเองนะก็ถือว่าเป็นคนกตัญญูคนหนึ่งนะที่ ดูแลแม่และยายนะ ซึ่งเรื่องราวจากประสบการณ์ต่างๆที่ได้ถ่ายทอดชีวิตนะครับให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพี่น้อง เอฟ ซี นะหลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นในช่วงแรกๆเลยที่มีพี่น้อง เอฟ ซี ให้ความเมตตา ส่งเครื่องอ่าถือว่าเครื่อง อ่าที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นอาหาร ที่มีพี่น้องนะที่ทางบ่าวต้นเรียกว่าแม่นะแม่แม่หลายท่านนะที่ได้ความเมตตาบ่าวต้น จนทุกวันนี้นะครับแล้วก็ จากเมื่อก่อนเราเห็นภาพที่บ่าวต้นก็จะ ขี่มอเตอร์ไซค์นะเดินทางในในช่วงของการเดินทางจากสุรินทร์ไปที่กกอกก็จะเป็น ช่วงของการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็มีการไลฟ์สดไปด้วยนะครับซึ่งหลายๆท่าน ที่ติดตามในช่วงแรกก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะมีการไลฟ์สด ในขณะที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือเอาโทรศัพท์ตั้งอยู่ที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับไปนะอาจจะได้ไม่ได้มีการพูดคุยแต่ก็อยากให้เห็นบรรยากาศตรงนั้นนะ ซึ่งต่อมานะครับในการเป็นยูทูบเบอร์ของบ่าวต้นก็ได้มีการเก็บหอมรอมริบนะครับเงินที่ได้ส่วนหนึ่งนะครับนอกจากที่ไปดูแลแม่และยายแล้วก็นำเงินเก็บส่วนหนึ่งก็คือไปออกรถยนต์นะก็คือรถเก๋งเพื่อ ที่สะดวกในการเดินทางนะในการที่ไปทำคอนเทนต์ในการเดินทางต่างๆนะครับหลังจากนั้นก็ได้ออกรถนะครับมือสองนะซึ่งรถคันแรกนะครับก็ได้ใช้ไปอยู่ระยะหนึ่งนะ ซึ่งได้ใช้ไปอยู่ในระยะหนึ่งแล้วก็ ล่าสุดนะครับก็คือเกิดอุบัติเหตุนะซึ่งจำต้องขายรถคันนั้นไป แล้วก็ได้ออกรถคันที่สองนะครับก็เป็นรถมือสองนี่แหละนะที่บ่าวต้นยังใช้อยู่นะครับ จบจนใน วาระสุดท้ายที่เราได้เห็นนะครับก็คือการ เดินทางมาอยู่ที่บ้านนะครับในช่วงนี้ก็คือต้อง รักษาตัวด้วยนะครับแล้วก็การทำงานนะช่วงหนึ่งก็มี การปิดช่องปิดสร้างรายได้ในช่องใหญ่ ซึ่งต่อมานะครับก็ได้ ไป กระตุ้นนะฮะก็คือมีการขยันในการทำคลิปในการ ลงคลิปต่างๆนะครับเพื่อนำเงินรายได้ต่างๆเนี่ยมาจุนเจือครอบครัวแล้วก็มาดูแลแม่และยาย แล้วก็บางส่วนนะฮะที่ ผมเคยทำสกู๊ปสกู๊ปหนึ่งนะครับตอนนั้นตอนที่อยู่กกอกนะครับก็เป็นเรื่องราวของ บ่าวต้นนะที่เป็นสกู๊ปนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียนะครับยูทูบเบอร์ก็คือบ่าวต้นถือว่าเป็น น้องรักคนหนึ่งนะที่เป็นคนดีนะครับแล้วก็จะอยู่ในใจพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในใจพวกเรา ตลอดไปครับ
บ่าวต้นหนุ่มเมืองสุรินทร์ เด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่กับแม่และยายหลังจากที่พ่อได้เสียชีวิตไปเมื่อสามปีที่แล้ว และเนื่องจากบ่าวต้นยังไม่มีงานประจำ จึงจะไปทำงานอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดก็เป็นห่วงแม่และยาย ประจวบกับที่ตนเองเป็นโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานต้องไปพบหมอเป็นประจำ ซึ่งบ่าวต้น มีพื้นฐานในการชอบใช้เทคโนโลยีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ประกอบกับเป็นแฟนคลับของลุงพล จึงได้มีโอกาสติดตามข่าวสารมาโดยตลอด และมีความฝันที่อยากไปเป็นยูทูบเบอร์ จึงตัดสินใจเดินทางไปที่บ้านกกอกพร้อมกับรุ่นพี่ในช่วงหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งในช่องยังไม่มีคนติดตามและเป็นที่รู้จัก จวบจนกระทั่งได้ตัดสินใจทิ้งไพ่ใบสุดท้าย ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านกกอก และได้ไปประจำอยู่ ซึ่งในระหว่างที่ประจำอยู่ก็ได้มีโอกาสช่วยงานลุงพล ในยามเย็นก็ได้มีโอกาสไลฟ์สด จนทำให้เป็นที่รู้จักของ เอฟ ซี ความฝันของบ่าวต้นเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง ฟ้าเริ่มเปิดให้กับช่อง YouTube บ่าวต้นสตูดิโอ
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้เกียรติติดตามบ่าวต้นนะครับบ่าวต้นขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีชัยนะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ขวาวสินรินทร์สเตชัน พระพุทธองค์ท่านได้สอนไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง เมื่อตั้งขึ้นอยู่แล้วดับไป ด้วยเหตุฉะนี้พระท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มันสร้างคุณงามความดี เพราะคนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ที่จะบำเพ็ญแต่คุณงามความดี ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนและผู้อื่น ตามสมควรแก่อัตภาพ ให้ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อย่างความไม่ประมาท จิตใจจะได้มั่นคง เมื่อมรณะภัยมาถึง ดังคติธรรมที่ว่าเกิดมาเพียรก่อสร้างความดี แก่เท่ากุศลมีสอกบ้าง เจ็บป่วยพยาธิมีทั่วกันนา ตายแต่กายชื่ออย่างชั่วฟ้าดินสลาย และด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดีที่บ่าวต้นสตูดิโอได้กระทำมาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ทางครอบครัวลูกหลานญาติมิตร พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ได้ทำบุญอุทิศนะครับ ได้ร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยหนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของบ่าวต้นได้สถิตเสวยสุขในทิพยวิมานสุทธิสถานในสัมปรายภพ และหากแม้นดวงวิญญาณของบ่าวต้นสตูดิโอได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ทิพยวิมานแล้ว ขอได้โปรดหันมาดลบันดาลให้ทางครอบครัว ลูกหลานญาติมิตร พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะประสบแต่ความสุข ความเจริญไร้โรคาพยาธิ พบความรัก ความก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานตลอดไป ด้วยเถิดเสน สินรินทร์สเตชัน